ครับกับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักครับ วันนี้ก็เสาร์ที่ 20 เมษายนเนาะนะฮะ ก็อัปเดตหน่อยนะครับนะฮะไม่เจอกันหลายวันเลยป่วยตั้งแต่สงกรานต์มานะฮะ เป็นภาวะของการหลั่งกรด มากกว่าปกตินะเนื่องจากทานข้าวไม่เป็นเวลาฮะ ก็ทำให้รู้สึกมีอาการเวียนหัวตาลายนะฮะเหมือนกับ อาการคล้ายจะเป็นลมแต่ไม่ใช่นะฮะ เป็นภาวะของการที่ว่ากรดมันหลั่งมา มากปกติเนาะนะฮะ ก็ต้องกินยายับยั้งการหลั่งกรดนะฮะลดลงนะฮะ ก็ฝากเตือนเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะ เนื่องจากไอ้บีบทานอาหารไม่เป็นเวลานะปล่อยให้หิวนะฮะ คล้ายๆว่า ร่างกายก็หลั่งกรดมาเพื่อเตรียมจะย่อยใช่ไหมฮะตามเวลาของเขาแต่เราไม่ได้ทำตามนะฮะไม่ได้ทานอาหารตามนั้นนะฮะ ก็เกิดภาวะนี้ขึ้นนะฮะ ก็วันนี้ก็ยังไม่หายดีนะฮะแต่จะต้องไป หาอาหารทานหน่อยนะฮะ ก็จะตาละลายหน่อยถ้าจ้องมองอะไรนานๆนะฮะขับรถยังคงไม่ได้ ในเรื่องของการจะ เลี้ยวอะไรฮะบางทีจะกลับรถนะฮะก็มองการกะระยะยังไม่แม่นนะฮะมันไม่แม่นแต่มอไซค์ยังพอขับได้ คล้ายๆประคองไปบางทีก็ต้องใช้การหลีตาข้างนึงภาพจะได้ชัดขึ้นนะฮะ ไม่งั้นมันจะเห็นภาพซ้อนเนาะนะก็วันนี้ไปหาอะไรกินกันหน่อยครับนะฮะ อยู่กันสองคนเนาะก็ต้องเป็นหน้าที่ของพ่อบ้าน <laughs> แม่บ้านไปไม่ได้นะฮะ ครับเดี๋ยวไปดูกันเนาะจะได้อะไรกันกินบ้างครับสำหรับเช้านี้นะฮะนี่ก็สายละ2 โมงกว่าแล้วนะฮะ ครับเดี๋ยวไปดูกัน ตรงหน้านี่ก็ต้นโพสูงใหญ่เลยนะครับเนี่ยฮะอยู่หน้าบ้าน ที่แอดวีเคยเช่าอยู่นะครับมาถึงแล้วครับตลาด ของหมู่บ้านนักกีฬานะฮะ ก็เป็นทั้งตลาดเช้าตลาดเย็นนะส่วนนี้นะฮะ ก็จะมีขายน้ำเต้าหู้ ปลาต้องโกอยู่เนี่ยฮะของเชียงรายนะ ส่วนแผงแถวนี้ก็จะเป็นขายไข่ จุดประสงค์มาเนี่ยฮะทุกๆเช้าส่วนมากก็จะมาดูมันเทศแล้วก็เป็น ข้าวโพดเนาะอันนี้เด็กชอบกินข้าวโพดฮะ วันนี้มีมันเทศ ถั่วด้วย มันเทศนี่เด็กๆก็ชอบกินเนาะ พ่อค้าเอาฝักเหลืองฝักเนื้งปอกให้ด้วย
เลี้ยงฝักนะบอกเลย
มาฝักเหลืองปอกให้ด้วย
จ้าจะบอก
มันเทศ
ครับผม
มันเทศก็นี่ ซื้อไปฝากเด็กฮะเด็กๆชอบกินมันเทศกัน ครับก็เนี่ย3อย่างพ่อค้าก็จะลดให้เหลือ50 บาท
เหมือนเดิมจ้า
เดี๋ยวนะผม ปิดก่อน ไม่ต้องนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมโค้ดแค่ขนมไหม นี่เป็น ห้อยจอเนาะแล้วก็ปลาเห็ดนะฮะ นี่นะ น่าทานฮะน่าทาน ขนมโบราณนะครับนะฮะ อันนี้มี เขาเรียกข้าวตอกเนาะ ข้าวตอกใช่ไหมเนาะ ข้าวเม่าฮะเรียกผิดซะแล้วฮะเป็นข้าวเม่า อันนี้ขนมดอกสโหน นี่ฮะ ถั่วแปบถั่วแปบ นี่ขนมต้มนะฮะขนมต้ม อันนี้เรียกอะไรครับเนี่ย อ๋อของแข็งแห้งนะ นี่ฮะ ชื่ออะไรนะพี่ลีขนมไทยนะฮะก็จะขายขนมไทยนะครับขอบคุณครับนะฮะอันนี้น่าจะเป็นไข่แฝดฮะนะฮะ ก็จะมีทั้ง65กับ60อันนี้เคยซื้อไปพอตอกปุ๊บจะมี ไข่แดง2ใบนะ ต่อไปก็จะเป็นมะม่วงนะฮะ มะม่วงน้ำดอกไม้ตลอดจนเขียวเสวยนะฮะ เห็นไกลๆแตงโมนนนะฮะหน้านี้ก็ เจอร้านที่ขายเครื่องเกี่ยวกับ นวดนะฮะอันนี้เป็นนวดฝ่าเท้าเนาะนะฮะ มีที่เหยียบด้วย ก็เท้าก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของระบบประสาทต่างๆเนาะนะฮะ โน่นเก้าอี้มหัศจรรย์ยืนยืดเส้นนะฮะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นกันเนาะ สำหรับเก้าอี้มหัศจรรย์เนาะ อันนี้เป็นกะลาน่าจะเอาไว้เหยียบนะฮะไว้เหยียบ นวดเท้าส่วนมากจะเป็นเท้าเนาะนะฮะเกี่ยวกับเท้า นี่ก็จะน่าจะนวดเท้านวดมือได้นะฮะสองอย่างเลย ก็มีหลายอย่างฮะอุปกรณ์นะฮะ นี่น่าจะเป็นสำหรับกดจุดนะฮะเนี่ยไม้กดจุดนะ นี่บีบก็บีบได้บริหารมือนะฮะ นมสาวนี่หนุนคอดีนะฮะสมัยโบราณ ตอนคุณพ่ออยู่ก็ชอบเอาไว้หนุนคอนวดได้ อันนี้นวดนิ้วกดจุดนะฮะนวดนิ้วกดจุดด้วย มีไม้กดจุดนะฮะ ก็หลายๆอย่างฮะอันนี้ก็ทำมาจากน่าจะเป็นตาลเนาะนะฮะตาล ก็ไม้นวดลูกกลิ้งนะครับว่าเป็นไม้นวดลูกกลิ้งเนาะนะฮะ แล้วก็อันนี้บริหารมือนะฮะ นี่กำแบบนี้เนาะนวดมือบริหารมือ เข้าท่าดีนะฮะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์พวก นี่ฮะทัพพี อันนี้ก็ที่ ทัพพีตักข้าวเนาะอันนี้ก็เป็นตะหลิวเนาะตะหลิว มีทั้งอันนี้น่าจะเป็นไม้ตาลนะฮะ อันนี้ก็ไม้ อะไรไม่ทราบนะฮะ มีให้เลือกนะฮะ ท่านใดสนใจก็หมู่บ้านนักกีฬานะฮะมี อันนี้ก็มีผงซักผ้ากำจัดหนูด้วยฮะ ที่บ้านนายวีบก็หนูก็จะกวนกันประจำเลยตอนนี้เนาะ แต่นิดก็ไม่ให้วางยาซะนี่ต้องให้ดักแล้วไปปล่อย มีผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงฮะนะฮะ ท่านใดสนใจก็มานะตลาดเช้าหมู่บ้านนักกีฬานะฮะ ก็พวกของทะเลนะกุ้งขีดละ30นะฮะ ตัวใหญ่ๆเลย ปลาทูก็ใหญ่ๆนะอย่างนี้อย่างใหญ่ก็55นะฮะ ย่อมลงมาหน่อยนี่ได้3ตัวฮะ3ตัว55เหมือนกันนะฮะ ก็เลือกเอาเนาะ ถ้าเป็น30ก็จะเป็น2ตัวนะฮะ2ตัว อันนี้เป็น40เนาะ40ก็เป็นซาบะเดี๋ยววันนี้อันนี้เอาซาบะไปให้เด็กๆหนึ่งนะฮะ ครับ ก็ต้องเปลี่ยนอาหารให้ฮะบางทีไก่ไม่ค่อยกินละต้องเป็นปลาให้แปลงสภาพเป็นแมว ครับนี่ก็เป็นร้านผลไม้เนาะนะฮะก็มี กล้วยน้ำว้านี่นะฮะ บำรุงสุขภาพดีนะฮะเป็น ผลไม้ที่มีประโยชน์มากมายเลยเนาะ ในเรื่องของการขับถ่ายก็ดีนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น เป็นเขียวเสวยแก่หน่อยเนาะนะฮะ25 บาท อกล่องก็มาครับนะฮะ ร้อนอย่างนี้ข้าวเหนียวมะม่วง อกล่องจะหอมหวานเนาะนะฮะ มีกล้วยเขียวกล้วยหอมด้วยนะฮะ อันนี้ลูกใหญ่เลยนะฮะ น่าจะเป็นในมะขามป้อมเทศเนาะ ปกติลูกตามป่ามันก็จะประมาณสักครึ่งตัวของที่นี่แหละนะฮะ แต่นี้ก็ ลูกใหญ่น่าจะเป็นมะขามป้อมเทศเนาะพันธุ์ใหญ่ ครับก็ร้านนี้จะขาย เนี่ยกล้วยหักมุกครับปิ้งอร่อยเลยนะฮะ กล้วยไข่ก็มาครับนะฮะ ก็มีหลากหลายราคานะให้เลือกกันได้นะฮะ แล้วก็จะมีสองร้านเนาะไปนู่นเลยนะเห็นมีตรงนี้ก็มีเหมือนกัน ร้านเดียวกันฮะแต่แยก มีมะละกอด้วย20 15เองนะฮะ เป็นพวกของ พันธุ์อะไรนะ อ๋ออกล่องดำเนินนะ เป็นแขกดำเนาะก็แขกดำ ก็มีหลากหลายราคานะฮะ โอ้นี่มังคุดมาแล้ว เอ๊ะมังคุดเท่าไหร่ครับตอนนี้
คะ
มังคุดเท่าไหร่นะฮะ
มังคุด60 บาทค่ะ
อ๋อ60นะฮะ ออกแล้วเนาะเริ่มออกแล้วจ้ะ ครับร้านทองเหลืองครับนะฮะ มีผลิตภัณฑ์ทองเหลืองต่างๆ และมีพระบูชาด้วยนะครับ อันนี้รูปเสด็จพ่อร.5นะครับ เคียงคู่กับพระเจ้าตากนะฮะสิ่งที่เคารพสักการะของชาวเมืองตากบ้านแอดวีนะ มีพระเจ้าตากสินองค์ใหญ่เลย ก็เป็นพระสังฆจาย ตรงนี้มีพญาครุฑด้วยครับพญาครุฑ แล้วก็นี่น่าจะเป็นพระอิศวรนะครับ มีพระราหูด้วย อ๋อหลากหลายครับมีเกจิ นี่คือหลวงพ่อโตนะ
อ๋อพญาครุฑคืออย่างนี้ใช่ไหม
นี่มีพญานาคด้วยพญานาคด้วย
คือเป็นปีของพญาครุฑ เจ้าที่ก่อนท้าวเวสสุวรรณน่ะนะ
ก็ อันนี้เป็นพระ
เห็นไหมหมู่บ้านป้าบอกแล้วก็ซื้อเยอะ
ศิวลีนะ
เออซื้อดี
ชอบ
ตะกี้สองกว่าไม่ได้ได้สอง
2,500
ขันนี้ที่ขันก็กินน้ำไหม่ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ที ยางเทียนนะยางเทียน
เมื่อก่อนบ้านป้ายายเออบ้านป้ายายป้ายายเราจะมีขันเนี้ยกินน้ำ
ยางเทียนมีกระดิ่งด้วยนะกระดิ่งด้วย มีพระก็มีหลากหลายนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาแปะลงสีครับ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็กินกับขวดเลย
และนี่ก็
อันนี้เท่าไหร่อะลูก
หลวงพ่อโสธรนะครับ
ไหนคะ 450 จ้า
450
ที่แอดวีเคย
นะพี่เปาเห็นไหมมันได้เนี่ยลายใหญ่ๆที่ป้าใหญ่บอกว่าเมื่อเช้าก็กินบ้านเราแต่ถ้ามาตรงวันไอ้นั้นนะ
จับรางวัลนะ แจกให้ FC นะฮะ
คนที่ซื้อน่ะคนมาตังนะ
ใช่ใช่ถ้ามาตรงวันพระอันนะ
มีพระสมเด็จปางต่างๆด้วยนะฮะ
จะเยอะ เนี่ยบิน 2-3 พัน3,000 3,500ได้หมื่นเหลือแล้วใช่ไหม
มีพระขันด้วย
ได้หมื่นกว่า
ยังไม่ถึง
นะฮะ
นี่อยากจะซื้อ
สี่ห้าหกเจ็ด
พวกนี้เป็นเครื่องรางนะฮะเครื่องราง
7,000ถือว่าเยอะตัวเองชั่วโมงนี้
มีพระขันม
ซื้อแล้ว
ี
เมื่อวานระหกระเหินไปถึงตลาดดวงแก้วได้ตังค์มาพันกว่าบาท
กลายเป็นหลวงพ่อเงินนะ
ดวงแก้วที่ไหนอะลูก
ไอเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวปากเกร็ดอะค่ะ
ครับนอกนี้ก็จะเป็น
ถ้าเวลาขึ้นถ้าเราเปิด GPS มันจะขึ้นจังหวัดนนท์แต่จริงๆมันแค่ปากเกร็ด
ขันใส่บาตรเนาะขันทองเหลือง
นู่น
450พี่ปอง
มีโตกด้วยนะครับ
มันซื้อไปมันต้องใช้คุ้มค่า
อืม
หลากหลายครับก็มาดูกันนะฮะตลาดเช้าหมู่บ้านนะ
เออเนี่ยป้ายายอยากได้เนี้ยเมื่อเช้านะทิ้งอย่างนี้เลยนะ
ครับนี่ก็อาหารสำเร็จรูปเลยนะฮะ นี่ข้าวผัดแซลมอนนะฮะ ข้าวผัดปูนะครับ
แล้วไปจังหวัดไหน
นี่ ปลาสลิด
แต่ดีงานบวชมันเช้าไงแต่ดีแล้วรถไม่เยอะแล้ว
ดูกันนะครับบางอย่างแอดมินก็ไม่รู้จะ
ยังไม่จบนะ
ว่าอะไรนะฮะแต่ก็มีกันหลายๆอย่างนะฮะ
ยังคิดอยู่เลย
น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนมากก็จะราคา70 บาทนะฮะที่นี่ แฮมเบเกอร์นะครับ มีซาลาเปานะฮะ
นู่นไปร้านไอ้มีไอ้
สาคูไส้หมูถั่วอัดด้วยนะฮะ อันนี้ก็ได้อุดหนุนตัวนี้ไปนะฮะอันนี้เป็น แหนมเนืองเนาะแหนมเนืองสำเร็จนะฮะ ได้เป็น1กล่อง ครับน่าทานมากครับก็มาตลาดเช้าหมู่บ้านนักกีฬานะครับ